เอ้ยขอโทษ creeper creeper เราขอโทษ เราจะไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งอะไรนายนะ โอเคขอแม่มันบึ้ม โอ้ไม่นะไม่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  โอเคครับสวัสดีด้วยอีกรอบหนึ่งนะครับกับ Minecraft กันอีกเช่นเคยวันนี้อยู่กับผมจุมงแล้วก็ มายคราฟเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเจ็ด นั่นเองครับผมคลิปนี้เราจะมาตกแต่งฟาร์มเหล็กกันให้เสร็จเลยแล้วกันแต่ยังไม่ปิดฉากฟาร์มเหล็กกันก่อนนะครับผม ซึ่งตอนนี้เหล็กมีปริมาณเยอะแล้วตรงนี้ผมก็ตกแต่งในเบื้องหลังเรียบร้อยส่วนตรงนี้คือ smooth stone หมดผมก็ขี้เกียจไปเอาอะเนาะเออผมก็เลยคิดเอาเป็นว่าเออให้มันดูเหมือนในถ้ำที่มันจะมีแบบกรง spawn แล้วมันจะมีแบบนี้เดี๋ยวผมก็ค่อยเอาแบบ ไอ้พวกไอ้ cobblestone อะไรสักอย่างเนี่ยมาครับซึ่งโอเค ข้างในเนี่ยมันจะดูสวยงามมีออร่าอะไรบ้างแต่ข้างนอกฮะ มันเละตุ้มเป๊ะตรงนี้คือโดนน้องเขียวระเบิดฮะคือผมมาเปิดกล่องเล่นๆว่าเฮ้ยมันมีกล่องอะไรทำอะไรบ้างมันไม่มีอะไรครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้หมวกทองชุดทองอะไรอย่าสงสัยครับผมไปฆ่าซอมบี้มานะฮะโอเค แล้วก็ตรงนี้ฮะนี่นี่เห็นนี้ใช่ไหมเห็นตรงนี้ใช่ไหมนี่ตรงนี้แหละเราจะมาปิดกันให้หมดตรงนี้ครับให้มันแบบ ส่วนตรงนั้นนะครับเห็นใช่ไหมอาร์เมนทิสอะไรมันอ่านว่านั้นหรือเปล่า ผมเอามาจากไหนฮะผม ได้เจอตรงนี้ครับไออาร์เมนทิสอะไรตรงนี้ด้วยผมวันนี้ผมเอากล้องส่องทางไกลมาครับไม่ลืมละ นี่เนี่ยเห็นไหมตรงนั้นนี่ตรงนี้ครับตรงนี้นี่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 ซูมให้เลยครับโอเคอยู่ตรงนี้นะส่วนอีกที่หนึ่งครับอยู่ตรงป่าไอ้นะ swamp ครับ swampland นะครับผมซึ่งอยู่ตรงโน้นผมก็ไปเดินเล่นตกปลาริมตลิ่งนะครับก็ มันก็ไม่ได้เจออะไรมากครับแต่ว่าบังเอิญบังเอิญมาสะดุดตาผมครับว่าแบบเฮ้ยก็อะไรดำๆมาเฮ้ย ผมก็เลยเดินเข้าไปนะครับแล้วก็ไปเจอ creeper แล้วก็ระเบิดตุ้มจบไอ้ไม่ใช่ครับพูดเล่น เนี่ยครับมันก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปเร็วๆๆๆๆอยู่ตรงไหนเวรกรรม หายไปไหนนะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สงสัยตอนนั้นน่าจะดำน้ำหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้โอ้โหเวลาเดียวกับตอนนั้นเลยตอนมืดๆประมาณนี้แล้วก็ดำน้ำเจอทาดาเราก็เจอกันนะครับผมนี่ไง โอเคครับนี่ไงเป็นไงล่ะสวยไหม แต่วันนี้ผมจะมาตกแต่งครับด้วยไอ้นี่ อันนี้เดี๋ยวผมขอขุดไปผมจะเอามาเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับผม เพราะว่าผมจะเอาไปตั้งตกแต่งนะครับโอเคได้มาแล้ว แล้วก็นี่ ผมต้องการอะไรนะมันคือบล็อกอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ตัวผมเต็มนะครับต้องเอาสติงทิ้ง แล้วก็ พรมคาเพตนี้ทิ้งไปเลยนะครับผมเนื่องจากเรามีแล้วนะครับ นี่ผมก็อะไรนะ smooth basalt นะครับแล้วก็แค่ เข้าอะไรสักอย่างนี้แหละ อ่านไม่ออกครับ เราผมเนี่ยจะขุดจากตรงนี้ครับ ไปไว้ตรงนู้น ตรงนู้นอะที่ตรงนู้น โอเค คนละอันกันละ โห ตรงนี้ของมันก็เยอะเหมือนกันนั่นเนี่ย โอเคครับ แล้วก็กลับไปเลยตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับผม ผมจะทันไหมอ้าวตรงนั้นมีสเกล มีสเกล โอ้ย ซอมบี้ อ่ะอ่ะอ่ะไม่นะ ซอมบี้มันเข้ามายังไงเนี่ย เฮ้ย ผมเดี๋ยวในอนาคตผมจะทำให้มันสว่างกว่าเดิมนะฮะ ต้องขออภัยด้วย โอ้ยตายแล้วชีวิตผม ผมว่ามันยังไม่ปลอดภัยดีนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาทำระบบรักษาความปลอดภัยให้มันดีกว่าเดิม เดี๋ยวจะปิดอุดรูตรงนี้ให้หมดครับ โอเค ทะเลาะกับสเกลแป๊บ นี่ไง ได้ทองจากตรงนี้เยอะมาก โอ้ อะไร โอ้โห ซอมบี้มาอีก อ้าย โอเค เสร็จแล้วก็ปิดเลยแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตปิดกับไอ้นี้เลยแล้วกัน เพราะยังไงก็ขุดมาเพลินๆ แล้วก็มาตั้งปิดปิดไว้ตรงนี้บ้างครับ ให้มันดูแบบเออสมจริงนี่ ทำไมมันตั้งแบบนี้ โอเคครับ แค่นิดเดียวพอนะครับผม ไม่ต้องอะไรเยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ก็ให้มันหมดแค่นี้นะครับ ก็โอเค มันก็สวยดี ส่วนเหล็กเดี๋ยวผมก็ค่อยแลก เดี๋ยวผมจะทำร้านค้า เอ็น พี ซี ที่เดี๋ยว เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำไม่เหมือนคนอื่นครับ มันจะเรียงแบบเยอะมากครับ โอเค อุดรูอะไรแล้วใช่ไหมครับ ขออนุญาตนอนเลยแล้วกัน แล้วเราก็ อืม นอนตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มานอนตรงนี้ก็ได้ เย่ ไม่ครับ สุดยอดฮะ นอนเปลี่ยนที่นิดเดียวก็นอนได้แล้ว สุดยอด โอเคครับ แล้วก็ผมก็ขออนุญาตไปเอา smooth stone ที่บ้านแป๊บหนึ่งนะครับ ตัดภาพไปตอนอยู่ที่บ้านเลยแล้วกันนะครับดีบ้านเกิดตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับผม
สวัสดี
ผม อ่า ตรงนี้นะครับ ก็คือ เนี่ย ก็ อืม ก็ ก็ดีนะ โอเค ก็ได้ smooth stone แล้ว ผมคิดว่านะครับ ในอนาคตผมอาจจะทำฟาร์มแบบ ฟาร์มแลกของกับ piglin ครับ ก็ไอตัว ไอตัวแว่นๆน่ะ ที่ เอ้ย ไม่ใช่ตัวแว่นดิ ไอตัวตาขาวๆ หรือว่าไอตานั่นแหละ เออ ที่มันก็ช่างมันเถอะ โอเค แต่ตอนนี้ผม อืม ของ ของเต็ม ผมขออนุญาตจัดของอะไรก่อนสักนิดนึงเลยกันนะครับ เอ้า ผมเอา smooth stone มาด้วยเหรอ ลืมดูไปเลยนะเนี่ย แล้วเก็บของเสร็จแล้ว เดี๋ยวในนี้ โอเค smooth stone ยี่สิบสาม ยังไม่พอครับ เดี๋ยวก็รอก่อนสักพักหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผม ระหว่างนี้ผมก็จะ เออ ไม่รู้จะทำอะไรดี งั้นก็เดี๋ยวตัดภาพเลยแล้วกันนะครับผม โอโอเคครับ เอาเป็นว่าผมขอยี่สิบห้าก่อนนะครับผมเดี๋ยวใน เดี๋ยวในเบื้องหลังผมก็ค่อยมาทำอีกที คลิปนี้มันไม่มีอะไรมากครับ แค่มาดูแบบเฮ้ยผมทำเสร็จแล้วนะอะไรแบบนั้น แค่จะมาให้ดูว่าผมทำเสร็จแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะอ่ะ ในกล่องมีอะไร โอ้โห อุปกรณ์เหล็ก ความทรงจำดีๆ เคยใช้เหล็กมาก่อนนะครับ โอเค ส่วนฟาร์มแครอทตรงนู้นก็ยังทำไม่เสร็จ อ่า ขี้เกียจ แต่ก็ไม่รู้ทำฟาร์มเหล็กเสร็จได้ยังไงนะครับผม ส่วนตรงนี้ผมก็ได้ถางพื้นที่ไปแล้วเยอะมาก ดังนั้นเดี๋ยวจะไปแลกของกับ เอ็น พี ซี ไหม ก็ดีนะ ไปแลกของกับ เอ็น พี ซี แต่ขออนุญาตไปเอาเหล็กแล้วก็ จัดการไอ้เจ้า นี่แน่ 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 โอ้โห โอ้โห หัวใจเหลือนิดเดียวนี่ถ้าโดนตีอีกทีนี่ตายนะเนี่ย โอเค สวัสดีครับ ตรงนี้มันยังไม่มีมาตรฐานความปลอดภัย ดังนั้น โอเค เดี๋ยวก็มาปิดข้างบนนี้นะครับ ส่วนหลุมตรงนี้ สักวันผมจะปิด เชื่อผม สักวันจะปิดครับ แล้วตรงนี้ซอมบี้มันน่าจะเข้ามาทางนี่หรือมันไม่น่าเข้าได้นะ อ๋อ มันมีอีกทางหนึ่งอยู่ตรงนั้น ผมจำได้แล้ว ยังไม่อุดทีฮะ อยู่ตรงนี้ โอ้โห มอสพังหมดเลย โอเค อุดไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็วิธีการขึ้นง่ายๆ ปีนบันได มันง่ายตรงไหนก็ไม่รู้ อุ เราตรงนี้นะ เราก็จะมาอุดกัน โอเค สรุปก็พออยู่ดีนะครับ smooth stone ตอนนี้ระบบความปลอดภัย แล้วก็บล็อก โอเค ขอบคุณมากนะฮะ แล้วก็ต่อตรงนี้ให้เสร็จ เอ้า หมดละ เสร็จเรียบร้อยครับ อ่า เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยในการทำเดี๋ยวในอนาคตผมค่อยๆมาตกแต่งข้างนอกให้มันสวยงามว่าแบบ มันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นนะอะไรแบบนั้น แล้วก็ตรงนี้อุด อุด โอเค บด เอ้ย ผมต้องเข้าไปข้างใน ลืม โอเค เข้าไปข้างในนะ แล้วก็ตั้งแบบนี้ครับ ให้มัน ให้มันดูสวยงามอะ เฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าลูกซอมบี้ครับ ขอโทษ โทษ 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 โอเค แล้วตรงนี้ก็ตั้งไว้ตรงไหนนะ ตั้งไว้ตรง ตรงนี้แล้วกันครับผม ผมมีทอดอยู่แล้วใช่ไหม ไม่มีเหรอ โอ้ยแย่จัง แต่อันนี้ผมหาเอาเหล็กดูใช่ไหม โอเค ไม่มีอะไรมากนะ โกเลมก็เกิดอีกแล้ว เดี๋ยวผมไปแลกของกับ เอ็น พี ซี เลยแล้วกันนะครับผม โอ้ยแหลก ขอบคุณที่ส่งข้อความมานะครับผม โอเค ใครจะซื้อขายเหล็กถูกๆบ้าง โอ้ หกเหรอ แพงจัง นี่เท่าไหร่ แปด โอ้ ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่ อันนี้เท่าไหร่ โอ้ หก แย่จัง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ เอ้ยเอ้ย อีกคนหนึ่งอะ เอ่อ ตัวนี้มั้ง ตัวนี้แป โอ้ยตัวนี้เท่าไหร่อะ ตัวนี้สี่แต่มันไม่ซื้ออ่ะโอ้ อะไรวะ ไม่ซื้อก็ต้องซื้อตัวหกใช่ไหมเมื่อกี้ตัวหกถูกสุด ก็ซื้อมาเลยนะครับผมโอ้โห ดูหมวกสิครับหมวกเอ เยอะ โอเคเราก็ซื้อไปจนกว่ามันจะซื้อไม่ได้เลยแล้วกัน อืมแล้วอีกตัวหนึ่งหายไปไหน ตัวนี้หรือเปล่าใช่ไหมตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้แปดเออเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งโอ้ขอบคุณที่ส่งข้อความมาอย่างเยอะเลยนะครับ เพื่อนผมเองสรุปมันก็ต้องแปดแล้วแหละฮะ โอเคแปดไม่เป็นไรเรามีเหล็กเยอะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีเอาไปสร้างบ้านแล้วกัน แต่ตอนนี้ครับผมขอซื้อกางเกงได้ไหม โอ้ มีหมวกอะไรเนี่ย เอ่อ bad protection ก็ดีนะ ทองเออ ก็ดีเดี๋ยวแต่ว่าผมจะไม่ซื้อครับเพราะว่าผมต้องการแค่รองเท้าฮะ diamond ผมบอกจะมาขุดคลิปนี้ใช่ไหมใช่ผมก็ไม่ได้ขุดฮะเนื่องจาก ขี้เกียจ เออเดี๋ยวผมจะพาไปขุด ขุดเลยไหมล่ะเออขุดเลยไหม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขุด diamond ให้มันจบแล้วก็เอารองเท้ามาเลยแล้วกันครับ โอเค เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ fast forward ภาพกันเลยแล้วกันนะครับผม ครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็ถึง diamond เป็นที่เรียบร้อยมันจะมีอยู่แค่นี้เองน้อยมากดังนั้นเราจะขุดกันเลยขอให้ได้ละเออ ได้เท่าไหร่อ่ะ โอ้สี่ครบ จบขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบอย่าลืมกดไลค์กับกด sub ไม่ใช่เอ้ยอย่าเพิ่งจบดิเฮ้ยรีบไปไหน โอเคแล้วก็เราตอนนี้เท่าไหร่ แปดก้อนเย่ เดี๋ยวเราจะไปทำอุปกรณ์กันเลยแล้วกันแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบนก่อนแม่ ผมลงมายังไงวะเนี่ยอ๋อขึ้นไปดีครับโอเค เพื่อเป็นการประหยัดเวลาหยุดเวลาอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมเดี๋ยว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 เมื่อกี้ผมขุดเพลินผมขุดเพลินผมเจออะไรบางอย่างตรงนี้เฮ้ยมันคืออะไรโอ้ไม่นะลูกซอมบี้อย่าบึ้งอย่าบึ้งโอ้ท่านผู้ชมผมเจออะไรบางอย่างตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อุดไว้ก่อนอุดไว้ก่อนในคลิปหน้าฮะผมจะมีอะไรดีๆมาแล้วผมรู้แล้วฮะ แม่ผมรู้แล้วครับผมดูพิกัดถูกแล้วแสดงว่า สงสัยผมน่าจะถั่วมากมั่วครับเมาสงสัยตอนนั้นมองไม่เห็น พิกัดผิดแค่เสี้ยวเดียวนี่ผิดหมดเลยอ่ะโอ้โหดูสิไม่งั้นผมอาจจะมีฟาร์ม monster ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี แล้วตอนนี้เลเวลสิบสี่ไม่ต้องแปลกใจนะว่าหายไปไหน ผมทะลึ่งครับโดดเล่นลงมาจากที่สูงนะครับก็โอ้โห เป็น จะบอกว่าโง่เลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าก็เออผมขออนุญาต เอ็น พี ซี ขอยืมหน่อยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืน เออบ้านอื่นผมก็ขุดแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมก็จะคืนมานานมากแล้วฮะ แต่ว่าอยู่ไหนเนาะ crafting table ของเรา โอเค แล้วเราก็มา craft กันแบบนี้กันนะ โอเค craft stick อืม เรามีอะไรเราต้องการอะไรครับ ต้องการรองเท้าครับ craft มาเลย แปะ อีกอย่างหนึ่งฮะ เราต้องการอะไรดี ถ้าเราเราต้องการดาบฮะ ดาบเสร็จใช่ไหม แล้วก็ hoe เราต้องการ hoe ฮะ พร้อมฮะ ทุกอย่างเราจะครบด้วย diamond หมดแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง เปี้ยง ทุกอย่างครบ diamond หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ยินดีกับผมด้วย พูดกับตัวเองนะครับ ผมก็ยินดีกับตัวเองมาก แล้วก็ เออเดี๋ยวก่อนนะ นั่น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  creeper หรือเปล่า เออ เออ ใช่ฮะ ต้องสนใจมัน โอเค เราได้ เรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะไปเอาอุปกรณ์ diamond กันที่บ้านโอ้ เอ้ย ขอโทษ creeper creeper เราขอโทษ เราจะไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งอะไรนายนะ โอเค ขอแม่มันเบิ่ม โอ้ไม่นะไม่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 อย่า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  โอเคครับ อีกนานครับ หยุดเวลาไอ้ยาเจ้าบ้านี้เฮ้ย โอ โอเคครับ เดี๋ยวตัดภาพไปที่ฟาร์มเหล็กเลยแล้วกันนะครับผม
โอเคครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมก็เมื่อกี้ผมกลับบ้านมาแล้วครับผม โอเค ครบชุด diamond ทุกอย่างแล้ว อ่า มีความภาคภูมิใจ เย้ โอเค กลับไปเหอะ เราจะไปฟาร์มเหล็กกันไปปิด ไปจบคลิปกันที่ฟาร์มเหล็กครับผม คลิปนี้อาจจะสั้นนะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าสั้นหรือเปล่า เพราะผมยังไม่ตัดคลิปทีนะครับผม เราจะไปจบคลิปกันที่ฟาร์มเหล็ก เย้ แล้วคลิปหน้าเราก็จะมาทำอย่างอื่นกันสักทีฟาร์มเหล็กนี้ผม ผมทะเลาะกับมันมานานมากครับ โอเค คลิปนี้สรุปก็กลายเป็นคลิปปิดฉากฟาร์มเหล็กเลยละกันนะครับผม จบสักที โอเค เรามาจบคลิปกันต่อกัน ทุกอย่างเรา diamond หมดแล้ว แต่ยังไม่ netherite ไม่เป็นไร ปิดคลิปเลย โอเคครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับผม ผมขอจบคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ อย่าลืมกดไลค์กับกด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เย่เย่เย่ครบ diamond ครบชุดแล้วโย เย่เย่บ๊ายบายครับ เย่กดไลค์กด Subscribe ด้วย บ๊ายบาย เย่ปิดคลิปเลย โยโย่โย